โอ้โหตัวเป็นเริ่มเลยเยอะป่า อยู่ตรงนี้เนี่ยเอ้าเจ้ากูตีไปไหนเนี่ย ปลามันอยู่ตรงร่องน้ำเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่เลยเนี่ยตรงนี้เนี่ย โดน บอกแล้ว <laughs> มันซ้ำนะ บอกแล้วเห็นมันขยับขยับครับผม ไซส์สวยเลย <laughs> น้ำลงแล้วมีเฮ โอ้ปลาอ้วนๆเลยครับ ถ่ายไว้ไหมเนี่ย ไม่กี่ไม้เองซัดเป็นเจ้ามันตับครับผมดูไซส์สวยเลย เต็มปากเต็มคำ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเห็นมันขยับแล้วแหละเลยลองตีใส่ดูซัดเลย ครึ่งโลครับตัวนี้ มันตั้มมินิครับผม สุดยอดมากครับ น้ำเริ่มลงแล้วครับมันก็ขยับลงนะครับเราก็หาตามช่องนะครับช่องแบบว่าข้างที่แบบว่าเนี่ยรอยต่อระหว่างระหว่างร่องนะครับปลาจะชอบดักอยู่ตามแนวน้ำตื้นนะครับก็ลองสังเกตดูครับสังเกตด้วยว่ามันมีขึ้นน้ำหรือเปล่านะครับก็โอเคเลยฝากไว้ด้วยครับผมมันตับ สุดยอดมากครับ